นี้
แต่สิ่งที่เห็นคือ เจ้าของคนจูงนะฮะยิ้มให้กันทุกคนนะฮะนี่คือพี่น้อง
ครับ ครับ คือเวลาชนะก็กอดกันที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่แสดงความยินดีซึ่งกันและกัน
ครับ
ก็จะหมุนเวียนกันไป อย่างวันนี้ตัวนี้ชนะ วันต่อไปตัวนั้นชนะอยู่ที่ความสมบูรณ์ของแต่ละตัว
อาจจะเป็นความพร้อมในแต่ละสนาม
ครับ
ที่เจ้าของสัตว์ทุกท่าน นะครับ ได้เตรียมสัตว์ไปเข้าสนาม วันนี้อาจจะ มาไม่เต็มที่นะครับ ก็ตกรอบไปก่อน งานต่อไป งานหน้าสัปดาห์หน้าเดือนหน้านะครับท่านอาจจะได้รับรางวัล
เยอะมากครับ คุณลุงได้จดไว้หรือเปล่าว่ามีที่ไหนบ้าง
ครับ จดไว้ครับ
เสร็จจากวันนี้ก็ขึ้นเหนือไปเชียงใหม่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง
ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองเชียงใหม่
ธันวาปีนี้
ครับผมแต่ละ
รู้สึกว่าจะมีคิวข้ามปีเลยนะอาจารย์ตอง
คิวข้ามปีครับคิวข้ามปี
ครับปีเลยครับ
ถ้าจะ
วันที่แปดก็ที่น่าน
แปดเปิดศักราชมาแปดมกราที่เมืองน่าน
ครับ
จังหวัดน่าน
ปลายเดือน ยี่สิบเจ็ดก็ขอนแก่น
ที่จังหวัดขอนแก่นงานเกษตรอีสาน
ครับ ครับสี่ห้าก็งานกระบือแห่งชาติที่
กุมภาพันธ์นะครับปีวันที่สี่ที่ห้าที่สกลนครงานชาติ
ครับ สกลนคร
วันที่สิบเก้ากุมภา
ยี่ สิบเก้ากุมภาศรีสุขสุรินทร์
ศรีสุขสุรินทร์
ข้ามห้วยไปนี่นะครับ
และตามด้วย
สิบเอ็ดสิบสอง
หนองคาย ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ด
นั้นหนองคาย
หนองคายพี่น้องชาวหนองคายนำโดยท่าน
ตบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอ้ยรูปหล่อทั้งสี่คนครับมือล้านด้วยอีกท่านหนึ่ง
สงสัยเมื่อกี้ได้ไม่ช่วยดับไฟหรือเปล่าเมื่อกี้เนี่ย ยูทูบเบอร์ก็กำลังไลฟ์สดตลอดเวลา เพื่อให้พี่น้องชาวโลกได้รับรู้
พูดถึงทำเลที่จัดวันนี้ในส่วนตัวผมที่ไปหลายที่รู้สึกประทับใจนะหนึ่งหาง่าย สองกว้างขวางภายหน้าที่ท่านเป็นตัวแทนของ ซี พี รู้สึกอย่างไรที่ประมูลควายไม่ได้อีกแล้ว
ครับ
ท่านบอกว่าถึงเวลาที่ส่งต่อไม้แห่งความสำเร็จไปยังภาคประชาชนได้แล้ว
ครับ
เพราะ ซี พี ดูแลแทนพี่น้องมานับสิบปี
ครับ
ท่าน